สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันอังคารที่ 3 ตุลาคม 2566 ครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม C ครับระหว่างนาโปลีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับเวลา 2:00 ตรง มาดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับสถิติการพบกัน 3 ครั้งหลังสุดครับเป็นฝั่งของเรอัลมาดริดครับเอาชนะได้ทั้ง 3 ครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับวันที่ 7 เดือนมีนาคมปี 2560 ครับเป็นฝั่งของเรอัลมาดริดครับบุกมาเอาชนะนาโปลีถึงบ้าน 3-1 ครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไปกันที่ผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับผลงานล่าสุดของนาโปลีครับชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับยิงได้ 13 ประตูเสียไป 6 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับส่วนเรอัลมาดริดครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะไป 5 เสมอ 0 แพ้ 1 ครับยิงได้ 11 ประตูเสียไป 5 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับล่าสุดครับวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาครับนาโปลีบุกไปเอาชนะเลเช่ 4-0 ครับส่วนเรอัลมาดริดครับบุกไปเอาชนะกิโรนาถึง 3-0 ครับ มากันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้ง 2 ทีมครับผลงานในบ้านของนาโปลีครับในบ้านยังแกร่งครับชนะไป 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงได้ 10 ประตูครับเสียเพียง 3 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับเรอัลมาดริดครับเกมเยือนยังคงแข็งแกร่งครับชนะไป 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ครับยิงได้ 10 ประตูเสียไป 4 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาครับเรอัลมาดริดบุกไปเอาชนะกิโรนา 3-0 ครับ มากันที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับกลุ่ม C ครับนาโปลีครับแข่งไป 1 ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 ครับมีอยู่ 3 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางครับส่วนเรอัลมาดริดครับแข่งไป 1 ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 ครับมี 3 คะแนนครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง มาดูอัตราการแพ้ชนะของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับนาโปลีครับมีอัตราการชนะ 40% อัตราการเสมอ 30% อัตราการแพ้ 30% ฝั่งทีมเยือนครับเรอัลมาดริดครับมีอัตราการชนะ 50% อัตราการเสมอ 30% และอัตราการแพ้ 20% สำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ขอยกให้กับทีมเยือนครับเรอัลมาดริดแน่นอนครับ